ครับผมตอนนี้นะครับอยู่กับเจมส์ครับแล้วก็
แกมนะครับ
ใช่ครับวันนี้นะครับพวกเราสองคนไม่เจมส์ดีกว่ามีของหมวดพี่แก๊ปแล้วก็ทุกคนด้วยครับชาดานี่เลยทุกคนมันคืออะไรครับพี่แก๊ป
มันคือกระเป๋านะครับจากที่พี่ดู
ถูกต้อง
กระเป๋าเหมียวเอียอัพ
มันคือกระเป๋า ถูกต้องครับผม
แล้วก็มีลายน้องแมวนะครับในซีรีส์แล้วก็จะมีหมวกน้องเหมียวครับ
ถูกต้องครับผมนี่คือกระเป๋า Official ของซีรีส์ของเราพี่แก๊ป
อ่า
มาครับเดี๋ยวเรามา close up กันใกล้ๆดีกว่าว่า detail กระเป๋ามีอะไรบ้างทุกคนอันดับแรกเลยเนี่ยเป็นกระเป๋าผ้าสีครีมนี่เหมียว EarsUp น้องเหมียวในห้องผมเป็นรูปเหมียว
อืม
อยากกินสลัดทูน่าแล้วก็เฮ้ยจะมองเห็นว่า
เติมเต็มกับเหมียวไง
อ๋อนี่ฝั่งนี้ทุกคนเห็นปะมันเป็นรูปเติมเต็มกับเหมียว
ตอนแรกมองผ่านๆนึกว่าแบบว่าผู้หญิงกับแมวไม่ใช่
ผู้หญิงก็ อันนี้คือเติมเต็มนะครับแล้วก็อันนี้คือเหมียวแล้วก็มีตรงนี้ด้วยเป็น
คิดไปคิดมา
เขาเรียกอะไร thumbnail
โลโก้
เป็นโลโก้ซีรีส์ด้วยเป็นแบบหนัง
คุณสมบัติดีมากครับขายของ
โอเคเนี่ยนี่จำจับแล้วจะมีความสุขมากเลยนะทุกคนกระเป๋าผ้าเนี้ยคือแบบเห็นแล้วแบบแค่เห็นก็อยากใช้แล้วอ่ะ
ที่จริงถ้าเป็นแมวมันต้องชอบขวดนี้นะตรงนี้นะ
เจมต้องขวดไหม
ต้อง
ส่งมาขนาดนี้โอเคครับผม
แล้วแบบว่า feeling มันดีมาก
โอเคนี่เดี๋ยวดูข้างหลังดูข้างหลังข้างหลังไม่มีอะไรนะครับเจมล้อเล่นมาเรามาดูข้างในดีกว่าต่อไปครับ ตื่นเต้นปะ
เห็นแล้วว่าประเด็น
เห็นแล้วเหรอโอเคโอเคอันนี้ครับทุกคน
อ่า
มันคืออะไรพี่แก๊ป
เป็นตุ๊กตาครับตุ๊กตาเติมเต็มกับเหมียวครับก็เราเปิดเข้าดูข้างในได้ไหมเปิดได้ปะ
ได้ไหมครับได้ครับผมได้เปิดได้เปิดได้
เปิดได้
พี่ทีมงานพยักหน้าแล้วครับเปิดได้ มา เดี๋ยวนะ อันนี้ใช่ตัวที่เราเล่นทุกวันวะพี่แก๊ปถือกัน ไอเหมียวหัวโตมาก
โตมีหมวกด้วยนะประเด็น
โว้ นี่ครับทุกคนนี่ก็คือเป็นตุ๊กตาของเจมส์กับพี่แก๊ปนะครับผมก็คือตัวเหมียวแล้วก็เติมเต็มนะครับผมมันมี
เติมเต็มนะครับ
detail อุ้ย
ถอดกางเกงน้องทำไมเจมส์
กางเกงมันหลุดทุกคนแป๊บนึง
กลางกล้องเลยเนี่ย
กางเกงมันหลุดเองมันหลุดเองมันหลุดเองจริงมานี่นะครับผม detail แรกเห็นปะหมวกถอดได้สมมติว่ากลัวน้อง เชื้อราขึ้นหนังศีรษะเพราะว่าใส่หมวกนานๆเนี่ยมันอับใช่ไหมเราก็ถอดออกได้นะครับป้องกันเชื้อราที่สำคัญมีไฮไลท์อยู่ตรงนี้ทุกคนทุกคนดูนะ
อืม อืม
เห็นปะ เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยดูดิ
ไม่ใช่อะไรนะเหมียวมีสี่หูนะมีหูนี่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 
ทำไม ไม่ดิเราก็เป็นของเล่นไงเราก็แบบ
อ๋อ
นี่ทุกคนคือตรงหูแมวนะครับผม มันเป็นแม่เหล็กคือเราสามารถถอดเข้าถอดออกได้สมมติวันนี้แบบเราเห็นเหมียวแบบมีหูมาแบบนานแล้วแล้วเราแบบวันนี้วันดีคืนนี้เราเกิดเบื่อ
ก็เสือกใส่ข้างเดียวพอ
ก็ได้แต่ถ้าสมมติแบบวันไหนเราอยากให้เหมียวแปลงร่างเป็นคนอะไรอย่างเงี้ยแบบดูในซีรีส์เหมียวมันหุบหูไม่ได้ใช่ไหมเราก็ดึงออกเลยทุกคนแล้วก็ detail น่ารักแต่ทำไมกางเกงเหมียวมันเป็นเงี้ย
มันหลวมเหรอ
มันโป๊ <laughs> นี่นะครับรองเท้าเสื้ออะไรถอดได้หมดเลยนะทุกคนแล้วก็อันนี้ก็เป็นชุดจริงๆที่เราใส่ในซีรีส์
ใช่ครับ
จะมีอยู่ซีนหนึ่งเดี๋ยวทุกคนรอดูนะครับแกมแนะนำของพี่แกมบ้างมา
สำหรับเติมเต็มนะครับก็ มันเล่นได้ไม่ได้เหมือนเหมียวเลยอะ <laughs> เนี่ยนะครับปกติเลยนะครับก็เติมเต็มเป็นคนธรรมดานะครับก็
น้อยใจ น้อยใจ
ตุ๊กตาก็จะแบบ ปกติหน่อย
จะฝากพี่แก๊ปถือกัน
หืม
โอ้ยตื่นเต้นเลย
ตื่นเต้นเลยเหรอ
แอบเห็นก่อนเมื่อกี้ ดูออกไหมคืออะไร
ดูออกครับ ถ้าดูไม่ออกนี่แย่นะครับ
โอเคก็คือแมสนะครับผมเป็นแมสของซีรีส์เรานี่ทุกคนทุกคนดูทุกคนดู
ทั้งจะมีทั้งสีเขียวกับสีส้มเนาะรู้ไหมสีมันต่างกันไง สีเขียวนะครับจะหมายถึงความอบอุ่นของเติมเต็มนะครับแล้วก็สีส้มอาจจะเป็นความสดใสของเหมียวอะไรอย่างนี้และนอกจากนั้นเนี่ยมันจะมีสกรีนโลโก้ของชื่อเรื่องด้วย
นี่ครับทุกคนเห็นไหม มุมซ้ายบนนี่นะครับนี่นี่นี่เห็นปะ
ไม่ใช่ขนมปังนะครับ
หมวกของเหมียวนะครับเห็นไหมเอ่ย เรามาลองใส่ไหม
ได้ครับ
อันนี้ใส่ได้ไหมครับได้อ่ะไป
อืม ใส่แล้วอบอุ่น
ถ้าสมมติอันนี้พี่แก๊ปใส่อย่างนี้ใช่ไหมสมมติเราอยากว่าเฮ้ยวันนี้เราอยากให้จมูกเราสดใสสดชื่นเราก็ใส่อย่างนี้ นี่เห็นปะ
ถึงแม้ว่าน้องเหมียวมันจะกลับหัวก็เถอะ
ใช่ไม่เป็นไรเลยเห็นปะ
แล้วก็ถึงจะไม่มีที่หนีบตรงนี้ด้วยก็
ไม่เป็นไรเลยคือตอนนี้จะรู้สึกเลยว่าตอนนี้จะรู้สึกว่าตรงคางเจมอะ
ไม่เป็นไรหนีบข้างล่างแทนหนีบข้างล่างแทน อ่ะฮะ
อบอุ่น
ขอบคุณ
เหมือนเติมเต็มมากอดคางเรา
ที่จริงถ้าเจมีอีกอันหนึ่งอะแปะตรงเนี้ยมันจะพอดีเลยนะไล่สีแบบทีโทน
พอดีเลยใช่ไหมใส่อีกอันหนึ่ง นี่ถ้าไม่ติดว่ามันอยู่ในซองนี่เจมแกะเล่นแล้วนะ
จริงเหรอ
อันนี้เสียดายของเป็นไง
ใช่ครับ
น่าสนใจไหม
น่าสนใจแต่ว่าทุกคนอย่าลอกเลียนตามนะครับผมใส่ถูกวิธีดีกว่า
ครับผมนี่ก็เป็นทั้งหมดที่พวกเราทั้งสองคนเอามาอวดทุกคนนะครับผมก็สำหรับวันนี้พวกเราสองคนก็ต้องขอตัวไปก่อน
ไปแล้วนะครับ
บ๊ายบายครับ